พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
ค่ะประธานในพิธีจะยืนอยู่ตามจุดของ อ่ายืนจุดหน้าแถวนะคะ หัวหน้าส่วน ราชการ
มือลง
เชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ประจำจุดบนเวทีนะคะเรียนเชิญค่ะ
พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราชตรงหน้าอุทัย มือลง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าอุทัย
เชิญท่านประธานในพิธี ร่วมกล่าวพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกค่ะเรียนเชิญค่ะ
เนื่องในวันพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรี บรมราชวงศ์ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายเลิศชัยสกลสวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ ประชาชนจิตอาสา ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์บูรพมหากษัตริย์ไทย รวมทั้งแสดงออก ถึงความกตัญญูกตเวที ต่อพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ที่ทรงเสียสละปกป้องประเทศไทย และพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี เป็นวันที่พระบรม ราชวงศ์จักรี ได้สถิตณแผ่นดินสุวรรณภูมิ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในพระบรมราชวงศ์จักรีแต่ละพระองค์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงเป็น เอกอัครอัจฉริยบุรุษโดยแท้ เพราะนอกจาก จะทรงสถาปนาความมั่นคงให้แก่ ชาติไทยแล้ว ยังได้ทรงสร้างกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์รวมแห่งความเจริญรุ่งเรือง ทรงจัดระเบียบการปกครอง ด้วยการชำระ พระราชกำหนดกฎหมาย ให้บริบูรณ์และชอบ ด้วยยุติธรรม ทางด้านศาสนาทรงได้สังคายนาพระไตรปิฎก พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด และจารฉบับทอง ประดิษฐานไว้ที่หอ พระมณเฑียรธรรม วัดพระศรี รัตนศาสดาราม นอกจากนี้ ยังทรงสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์ พระอารามและ พระพุทธรูปต่างๆเป็นอันมาก เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และด้วยความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ นำพาประเทศชาติสู่ความเจริญรุ่งเรือง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอสืบสาน พระ ราชปฏิฐาน ด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่น ในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์ แก่ประเทศชาติ และประชาชนสืบไป
ถวายความเคารพพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ตรงหน้าเจ็ด
จิตอาสาพระราชทานและผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน กล่าวคำปฏิญาณว่า เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้ มือลง ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะในโอกาสนี้ให้เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะที่จะให้เกียรติกับประธานในพิธี นะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพ
นะครับ ในระหว่างตีล้อไตกลุ่มนะครับสำหรับจิตอาสาประชาชนจิตอาสานะครับได้พัฒนาความสะอาด บริเวณโดยรอบ พอเรียบร้อยแล้วต่อด้วยตำรวจภูธรจังหวัดแพร่สำนักงานปภมหาลัยแม่โจ้สำนักงานประมงจังหวัดแพร่ครับ รอต่อนี่เลยนะครับ สำนักงานที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันดรวิหิตาสุขพยาธิค่ะ
ครับและกับผมนายวชิรันวงศ์ชัยพานิชครับ
เราสองคนรุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะคะเผ่าภาคสามนะคะรหัสสาม ขอขีดศูนย์สอง ศูนย์ห้าเก้าค่ะ
ครับและผมนะครับสามขีดสองกศูนย์เจ็ดหกครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรเอ่ย
ครับ วันนี้เราจะมาพาทุกคนนะครับเยี่ยมชมบรรยากาศในการจิตอาสาพัฒนาวัดพระธาตุปูแจที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ครับ
พระพระธาตุปูแจเป็นพระธาตุที่เก่าแก่นะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชม ดอก ลีลาวดี
ลีลาวดี
ถือว่าเป็นพระธาตุเก่าแก่อยู่บนเนินดอยแล้วก็มีอะไรที่สวยงามวันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่านะคะที่มาเป็นประธานและก็นายอำเภอสมเกียรติอาจสังนะคะที่เป็นประธานในวันท่านมาร่วมกิจกรรมของเก้าศูนย์สี่แล้วก็มีเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่จำนวนเก้าสี่นาย
ครับ
ที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้อีกสักครู่หนึ่งนะคะเราขอตัดไปที่การทำกิจกรรมบรรยากาศของการอของการทำจิตอาสาพัฒนา
บรรยากาศครับการ จิตอาสาพัฒนาครับผม
ใน วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุปูแจ
ปูแจ
ครับผม
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับผมเยี่ยมชมกันเลยครับเชิญครับ
ไปเยี่ยมชมค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลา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  มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนร มเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ไลฟ์สดของ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เห็นได้ชม แล้วก็ส่งไปที่กองทัพภาคสามไปทางกรุงเทพเขาก็จะมาให้ชื่นชมนะชื่นชมยินดีที่เราทำจิตอาสาในวันนี้ ซึ่งเป็นพระธาตุที่เก่าแก่ นะคะกำเนิดของเราเพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นการ ความแข็งแรงของพระบรมราชอาณาจักรในโอกาสนี้หนูขอกราบเรียนเชิญท่านว่าอันให้แนวคิดวันวันนี้ทำไมถึงเลือกเอาวัดพระธาตุปูแจมาเป็นสถานที่แห่งนี้ค่ะ ในการทำกิจกรรมอ่าถ้าเขาเรียกว่ากิจกรรม อาสาพัฒนาค่ะ
จิตอาสาพัฒนา
จังหวัดแพร่เรานะครับ ทุกคนก็มีความจงรักภักดีวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ จังหวัดแพร่ครับ ได้แสดงความ จงรักภักดีในสถาบัน พระมหากษัตริย์นะครับวันนี้เป็น วัน เอ่อ
สำคัญ
เป็นวันสำคัญทาง สถาบันนะครับวันสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
ขออนุญาต
ครับประชาชนชาวแพร่นะครับ ทุกคนนะครับมีความจงรักภักดี โอกาสที่เราจะ ได้มีได้มี วันหรือเวลาสถานที่ที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย มันก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับซึ่งเป็นวัน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เรา ก็ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับโดยเฉพาะจิตอาสาพระราชทาน เรามาร่วมกัน ทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันนี้เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับของราชวงศ์จักรีนะครับ ทำให้ พวกเราเนี่ย มีความภาคภูมิใจมีความรู้รักสามัคคีกันนะครับตามพระราชปณิธานของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั้นก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ได้มา ร่วมกันทำกิจกรรมแล้วก็ขอเชิญชวนชาวแพร่ทุกท่านนะครับ ร่วมกันออกมา ทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาให้ทั่วจังหวัดเลยนะครับเพื่อที่เป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็มี หัวหน้าส่วนราชการในส่วนของพื้นที่ ในอำเภอร้องกวางในท่าปูแจเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ในอำเภอร้องกวางขยับมานิดนึงค่ะนาย
ครับก็ในในส่วนของพระธาตุปูแจนะครับก็เป็น ศาสนสถานที่เก่าแก่นะครับคู่บ้านคู่เมืองกับชาวอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่มา มานานแล้วนะครับหลายร้อยปีนะครับก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือนะครับแล้วก็เนื่องในวันสำคัญ วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือวันจักรีเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการทางจังหวัดนะครับศูนย์อำนวยการใหญ่ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานของจังหวัดนะครับได้ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอร้องกวางครับเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมดีๆนะครับขึ้นนะครับที่บริเวณ วัดพระธาตุปูแจแห่งนี้นะครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
กราบขอบพระคุณท่านทั้งสองท่านท่านรองและก็ท่านในอำเภอร้องกวางเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเรามีรถน้ำจาก
เทศบาล
เทศบาลตำบลบ้านเวียงน้องๆที่เป็นเทศบาลอ่าซึ่งมาทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ก็คือหน่วยงานของเทศบาลนะคะที่ที่ออกมา ที่ออกมานะคะวันนี้เราก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่เกิดขึ้นทั้งในหน่วยงานแล้วก็ อ่า
จิตอาสาในวันนี้ครับ
โอเคแล้วท่านเอาหน่วยงานท่านมา
ครับ
เป็นผู้นำครับ
ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นครับตลอดจนตลอดจนพนักงานเทศบาล
ค่ะ
ทุกคนครับมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะทางนี้ก็ขออนุญาตนะคะทำให้พื้นที่ตรงนี้สวยงามนะคะเพราะว่าวันนี้เราก็ถือว่าเรามาทำความดีร่วมกันของวันจักรีวันพุทธพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะที่จุฬาโลกและเติมท้ายด้วยมหาราชนะคะสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชวันที่เริ่มต้นต้นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีที่นำนำนำให้มานะคะซึ่งวันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร บันไดหน้าบันไดหน้าบันไดทำกิจกรรมกวาดบันไดหน้านะคะไม่ทราบว่ากี่กี่บันไดเนี่ยเรานับหรือยังในท่านนายอำเภอคะ
น่าจะประมาณร้อยเก้านะ
ร้อยเก้าบันไดขั้นนะคะท่าน ร้อยเก้าบันได ร้อยเก้าบันได เราไม่ ไปด้านไหนบ้าง เหนื่อยมาก อันนี้ประหลัดค่ะท่าน ประหลัดเทศบาล ค่ะ เรียนเชิญด้านบนค่ะเจ้าค่ะ พระเปียก มาค่ะขออนุญาตเลย เจอท่าน อาจารย์คือเขา เจ้าของพื้นที่ อะไรนะ ยักษ์ตนแรก ที่เฝ้าพระธาตุ
เป็นท้าวเวสไหมท้าวเวสสุวรรณไหม
เขาเวทไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาเวท
ปกติจะมีท้าวเวสสุวรรณ
ตากล้อง จิตอาสากล้องของเออส่ง พาไปให้ครูด้วยนะคะ ค่ะต้องขออนุญาตขึ้นไปชั้นบนค่ะเดี๋ยวน้อง
ให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและ
ความเชื่อและศรัทธาของท่านครูบาและท่านอาจารย์สุพจน์ที่ได้นำกัลยาณมิตรที่ดีๆมาร่วมนะคะร่วมตรงนี้นะคะอันนี้คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ แล้วก็ อ่ะและก็ ปลัดจังหวัดอยู่ไหนเอ่ย ปลัดจังหวัดค่ะเรียนเชิญค่ะ เมืองแพร่เปลี่ยนหน้า คุณปรากรใหม่นายอำเภอด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะแล้วก็ปจค่ะปจอยู่ไหนเป็น ชูกำลังพัก หัวเราะใครหัวเราะ ให้กับ อาจารย์สุพจน์วันนี้พวกเรานะคะมาทำจิตอาสาแล้วนะคะทำความสะอาดแล้วนำโดยท่านปลัดปลัดของเทศบาลบ้านเวียงนะคะซึ่งเป็นของพื้นที่นะคะและหน่วยงานต่างๆก็ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณและขอพรท่าน ทำให้เราเจริญ
ปะกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหล
จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ของจังหวัดแพร่นะคะในในในครั้งนี้วันนี้ท่านอาจารย์สุพจน์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุปูแจตำบลบ้านเวียงค่ะอำเภออำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ของเราได้ให้โอกาสให้พวกเราได้เข้ามากราบคารวะในการขอบพระคุณท่านที่ได้ให้เรามาทำจิตอาสาพระราชทานในวันนี้นะคะในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านให้บันทึกภาพแล้วก็เข้ามาร่วมกิจกรรมในการจิตอาสาพัฒนาพระธาตุปูแจวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ทำด้วยจิตที่คิดจะ
สาธุค่ะ
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจ ไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
วันนี้นะคะเราได้ชมการทำงานจิตอาสาพระราชจิตอาสาพัฒนาของ พระธาตุปูแจตำบลบ้านเวียงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ซึ่งเป็น พระธาตุที่เก่าเก่าแก่พันพันปีซึ่งมีอันนี้ก็เอาท่านก็ได้บูรณะเกิดขึ้นนะคะเป็นสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งนะคะของ ของพวกเราของจังหวัดแพร่ของคนจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงและระดับประเทศซึ่งก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่สวยงามและมีความศรัทธาของชุมชนในบริเวณเหล่านี้นะคะวันนี้ดิฉันดรวิทิตาสุขญาติซึ่งเป็นจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ก็ขอจบรายการของจิตอาสาพัฒนาวัดพระธาตุปูแจวันนี้ก่อนนะคะขอบพระคุณท่านท่านรองผู้ว่าท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอทุกท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ